เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ด้วยโปรแกรม BodyKey ทำไมต้องโปรแกรมลดน้ำหนัก BodyKey เพราะโปรแกรมถูกออกแบบให้เหมาะสมกับแต่ละบุคคล มุ่งเน้นการปรับ 6 พฤติกรรมที่ช่วยให้การลดน้ำหนักสำเร็จ 1. ไม่อดอาหาร ควรทานอาหารให้ครบทุกมื้อ มีแคลอรี่ที่เหมาะสม งดทานจุบจิบ ลดหวาน มัน และเค็ม 2. เน้นอาหารที่มีแหล่งของโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมันดี วิตามินและเกลือแร่ ซึ่งเป็นสารอาหารหลักที่ร่างกายต้องการ 3. ความเครียด มีผลทำให้เราอยากอาหารมากกว่าปกติ และส่งผลเสียต่อสุขภาพ 4. แค่ขยับก็เท่ากับออกกำลังกาย ทำกิจกรรมที่ช่วยให้ร่างกายได้เผาผลาญพลังงานส่วนเกิน 5. ควรนอนหลับ 7-9 ชั่วโมงต่อคืน 6. ทัศนคติ หากใจมุ่งมั่นแน่วแน่ การเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ก็ง่ายนิดเดียว ทั้งหมดนี้จะง่ายขึ้น เพราะโปรแกรมลดน้ำหนัก BodyKey ตัวช่วยสำคัญในการดูแลเรื่องรับประทานอาหาร ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร 1 ซองทดแทน 1 มื้อ โดยมีสารอาหารที่ครบถ้วน ดื่มง่าย อร่อยด้วย และการลดน้ำหนักให้ได้ผลดียิ่งขึ้น ควรทานโปรตีนให้เพียงพอ จึงแนะนำให้ทานควบคู่กัน และอีกหนึ่งตัวช่วยที่ขาดไม่ได้ วิตามินและเกลือแร่ ซึ่งเป็นสารอาหารหลักที่ร่างกายต้องการ ขั้นต่อมา ลดการอักเสบที่เกิดขึ้นจากไซโตไคน์ที่มากเกินไป ซึ่งสารนี้มาจากไขมันสะสมบริเวณหน้าท้องและเอว ดังนั้นควรทานผลิตภัณฑ์ที่มีกรดไขมันกลุ่มโอเมก้า 3 มีส่วนช่วยในการลดการอักเสบ บำรุงระบบการดูดซึมอาหาร ด้วยการทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้มีความสมดุล จะช่วยในการย่อยหรือการดูดซึมสารอาหารได้ดียิ่งขึ้น เสริมสร้างระบบเผาผลาญด้วยสารสกัดจากชาเขียว และสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล ซึ่งมีสารคาเทชิน ที่ช่วยเพิ่มอุณหภูมิในร่างกาย ส่งผลต่อการลดไขมัน และสารฟูโคแซนทิน ที่ช่วยชะลอการสะสมของไขมัน และยับยั้งการดูดซึมไขมันเข้าสู่ร่างกาย นอกจากนี้ควรหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีแอลกลูตามีน ไอโซมอลทูโรส และโมโรบลัดออเรนจ์เข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เร่งการเผาผลาญให้ดียิ่งขึ้น และอีกหนึ่งตัวช่วยที่ขาดไม่ได้ คือสายรัดเพื่อสุขภาพ InBody Band 3 ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญในการลดน้ำหนัก โดยใช้คู่กับแอปพลิเคชัน BodyKey เพื่อติดตามปัจจัยทั้งหมดที่ส่งผลต่อการลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ตัวช่วยในการลดน้ำหนัก โปรแกรมลดน้ำหนัก BodyKey